strength if it uh... best what เรื่องเรื่องเข้าเลยวันนี้ปั๊กมาทำอะไรครับครับเขาบอกให้มาเล่นนะครับมาเล่นมาเล่นเลยครับเล่นไอเนี่ยไอเครื่องสายห้าสายเนี่ยอ๋อชอี้อัรของอะไรครับเนี่ยช็อ้อารของสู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 ง E M G จากปักหมอโอ้ยแย่เก่คู้แข่งบ้านหม รู้สึกว่าวันนี้พัดช่างสตูดิโอนี่มันจะพื้นที่คับแคบมากพื้นที่มันดูพื้นนที่มัดูคับแคบไี้ก็ไม่รู้คิดดูนอน,นอยู่เงี้ยแมวเข้าไม่ได้อี้ยจะไปทางไหน แมวเข้าบ้ไบกหนไม่มีไม่าเปอไยาม่เดได้ไปว่าไม่มีได้บอดเกิกที่ว่กูไแเที้สอ้าวยังไม่ถึงมันไม่ถึงไม่หโชว์โชการตั้งเสียงเลยครับ